สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero นะครับ วันนี้อยู่กับผมตั้มในรายการคริปโตมือใหม่ซีซั่น2นะครับสำหรับวันนี้เรามีข่าวใหญ่มากๆนะครับในวงการคริปโตในเมืองไทยนะครับ ก็คือ SCB นะครับ SCBS นะครับ บริษัทลูกของ SCBX นะครับได้เข้าไปถือหุ้นนะครับใน BITKUB นะครับ คิดเป็นสัดส่วน 51% นะครับ หรือคิดเป็นมูลค่าของดีลนี้เนี่ยประมาณ 1.78 หมื่นล้านบาทนะครับ นั่นหมายความว่านะครับดีลนี้นะครับมูลค่าของบริษัท Bitkub เนี่ยตอนนี้ก็คือเกิน 30,000 ล้านแล้วนะครับทำให้ Bitkub เนี่ยเรียกว่าเป็นยูนิคอร์นตัวที่ 2 ของประเทศไทยเลย ก็ขอแสดงความยินดีนะครับ แสดงความยินดีกับคุณท็อปจิรายุสนะครับ แล้วก็ทีมงานนะครับที่ช่วยผลักดันนะครับวงการคริปโตในเมืองไทยมาโดยตลอดนะครับในหลาย ๆ ปีนะครับ ทีนี้นะครับราคาเหรียญ KUB นะครับก็เรียกว่าวิ่งขึ้นไปรับข่าวนี้กันเลยทีเดียว จะเห็นว่าช่วงประมาณหัวค่ำนะครับ ตัวเหรียญ KUB เนี่ยก็จะมีvolume เข้ามาสูงมากนะครับทำให้ราคาดีดขึ้นไปจากเมื่อก่อนมันอยู่ประมาณ 30 บาทนะครับ บางคนก็เรียกว่าเป็น stable coin ด้วยซ้ำนะฮะพุ่งขึ้นไปแตะ 100 เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ร่วงลงมาแล้วนะครับ ก็จะอยู่แถวๆประมาณ 80 บาทต่อ 1 KUB นะฮะ จริงๆผมเห็นราคาเหรียญ KUB ของวันนี้นะครับ ยังคุยกับน้องๆในทีมงานเลยนะครับ ว่าเฮ้ยทำไมวันนี้ราคาเหรียญ KUB มันอยู่ดีมันพุ่งขึ้นมาว่าอะไรเงี้ยครับ ตรงนี้ไม่รู้นะครับว่ามี insight ไหมมีข้อมูล insight อะไรยังไงไหมนะฮะ แต่ว่าเราเห็นราคามันขึ้นมาแถวๆ 40 กว่าบาทนะครับเกือบ50 นะครับ แล้วก็มาพุ่งแบบแรงๆเนี่ยประมาณตอนที่ข่าวออกนะครับ ช่วงเย็นๆนะ อันนี้ไม่รู้นะครับ อันนี้ไม่รู้ ทีนี้นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกัน ในความเห็นของผมแล้วกันนะครับสำหรับดีลนี้ โดยที่ไม่ได้มีข้อมูลอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับสำหรับความเห็นผมนะครับดีลนี้น่าจะเป็นจุดที่ดีนะครับสำหรับวงการคริปโตในไทยนะ ผมมองว่ามันน่าจะทำให้ คนทั่วไปนะครับ คนทั่วไปที่แบบยังไม่ค่อยเข้าใจคริปโตนะครับ บางคนยังมองว่ามันเป็นแชร์ลูกโซ่อยู่เลยอย่างนี้ก็มีนะครับ จะได้เข้าถึงการลงทุนในคริปโตเนี่ยได้ง่ายมากขึ้นนะครับ การที่ 2 บริษัทนะครับเข้ามาถือหุ้นร่วมกันเนี่ยมันก็คงมีการ synergy กันอะไรบางอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฐานผู้ใช้นะครับ หรือว่าความรู้ต่างๆของ 2 บริษัทนะครับ เอาเข้ามาเชื่อมกันนะครับ สมมติว่านะครับ SCBS นะครับออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินออกมาที่เกี่ยวกับคริปโตล่ะ คิดง่ายๆ เช่น ถือคริปโตเหรียญที่เป็นบิตคอยนะครับ อาจจะเป็นแบบคล้ายๆแบบ SET Index อะไรเงี้ยครับ เป็นคริป Bitcoin Index อะไรเงี้ยมันอาจจะง่ายขึ้นนะครับสำหรับคนทั่วไปที่แบบว่าอาจจะถือคริปโตด้วยตัวเองอาจจะลำบากเกินไปแบบกลัวหายอย่างเงี้ยก็มีนะครับ เพราะว่ามันมีขั้นตอนที่เยอะนะที่จะถือเหรียญเองนะครับ เพราะว่าการที่ฝากไว้ใน Exchange อย่างเดียวนะครับ มันก็โอเคแหละในไทยนะครับ ก็มีกลตรับรองอะไรพวกนี้นะครับ แต่ถ้าใครอยากจะถือเองเนี่ยมันก็ค่อนข้างต้องมีความรู้เยอะพอสมควรเลยนะครับหลายคนก็ มักจะพูดว่าพอระบบบล็อกเชนมาระบบการเงินรูปแบบใหม่พวกนี้มานะครับบิตคอยน์นะฮะมันอาจจะทำให้ธนาคารเนี่ยเจ๊งไปนะครับหรือปิดตัวไปเลยนะครับเราคงสังเกตเห็นแล้วนะครับว่าทางธนาคารหรือว่าสถาบันการเงินพวกนี้เขาไม่ได้อยู่เฉยหรอกครับอยู่ที่ว่าใครจะปรับตัวได้ทันไหมเราจะเห็น move ของ SCB เนี่ยก็จะเห็นว่าเขาเหมือน transform บริษัทนะครับให้เป็น holding แทนนะครับแล้วก็เปิดเป็นบริษัทย่อยๆเพื่อที่ให้มันทำอะไรได้ง่ายมากขึ้นนะครับถ้าใครได้ตามบริษัท SCB 10X นะครับซึ่งเป็นบริษัทลูกของ SCBX เหมือนกันนะครับจะเห็นว่าบริษัทนี้ลงทุนในโปรเจกต์คริปโตเคอเรนซีเนี่ยเยอะเลยนะครับอย่างในไทยก็จะมีอย่างถ้าผมจำไม่ผิดนะก็จะเป็น Band Protocol นะครับ Alpha นะฮะมีในของนอกด้วยนะครับก็จะมี BlockFi นะครับ หรือว่ายังฝั่งของ Terra เนี่ยก็จะลงทุนใน Anchor Protocol ด้วยเช่นกันนะครับล่าสุดนะครับผมเห็นทีมงานนะครับที่อยู่ใน SCB 10X พูดถึงตัว Sandbox ด้วยนะครับซึ่ง Sandbox เนี่ยเป็น Metaverse แล้วกันนะครับคือเป็นที่ดินนะครับที่เราสามารถเข้าไปจับจองซื้อนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของ ในโลกดิจิทัลได้แล้วก็สามารถที่จะสร้างอะไรบางอย่างในนั้นได้นะครับจะเป็นเกมจะเป็น แล้วแต่เลยแล้วแต่จะจินตนาการเลยนะครับเป็นบ้านเป็นอะไรก็ว่ากันไปนะครับทีนี้เหมือน SCB เนี่ยรวมทีมนะครับเพื่อจะทำเป็นแพลตฟอร์มตรงนั้นขึ้นมานะครับใน Sandbox นะครับซึ่งจะเห็นว่าเขา active มากๆนะครับในฝั่งของ Cryptocurrency นะครับผมว่า ก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับว่าการควบรวมกิจการในครั้งนี้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างจะมีผลิตภัณฑ์ทางการเงินอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกไหมค่าธรรมเนียม Bitkub จะลดลงกว่านี้ได้อีกไหมนะครับอันนี้ก็ฝากพิจารณาดูแล้วกันนะครับก็ถ้าเพื่อนๆมีความเห็นยังไงนะครับสำหรับการควบรวมกิจการครั้งนี้ก็ลองมาคอมเมนต์คุยกันในใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยโอเคไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ